Avengers ของ Marvel หลานม่า Shutter Scream Titanic อารมณ์หนังต่างกันสุดขั้วแบบนี้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่า หนังพวกนี้ล้วนมีเทคนิคการเล่าหนึ่งที่เหมือนกัน แล้วก็กระซิบไว้ก่อนเลยใครเป็นแฟน Wicked นะฮะ วันนี้แมนจะพาไปแกะเทคนิคนี้จากเพลง The Wizard and I ผีเสื้อเหลือง นกโผบิน แล้วก็สายรุ้งทั้ง สาม อย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงสิ่งเดียวกันเลย จบคลิปนี้รับรองว่าเพื่อนๆจะกลับไปดูละครดิสนีย์แล้วหนังต่างๆ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมากับ Eng Outside the Box อังกฤษนอกกล่อง ช่องที่พาทุกคนไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านเรื่องราวชีวิตรอบตัว ทุกคนในหนัง Avengers Endgame มีใครกรี๊ดแตกกับฉากนี้บ้างไหม คือฉากที่กัปตันอเมริกาฮะยกค้อนโยเนียไปช่วยทอจากตานอส คนนี่กรี๊ดลั่นสนั่นโลงกันทั่วโลกเลยจ้า แต่เพื่อนๆคิดเหมือนแมนไหมครับว่าคนดูมันจะไม่ว้าวไม่กรี๊ดขนาดนี้ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีก่อน Marvel ไม่ได้ใส่ฉากนี้เอาไว้ใน Avengers Age of Ultron ครับ ฉากที่ว่านี้เป็นตอนที่เหล่า Avengers ครับ ท้ากันยกค้อนโยเนียของทอ แต่ไม่มีใครยกได้เลยสักคน ยกเว้นแค่กัปตันอเมริกาที่ทำให้ค้อนขยับได้นิดนึงฮะ แค่นิดเดียวก็ทำทอเสีย self ได้แล้วเหมือนกันนะครับ มันกลายเป็นว่าฉากนี้ของหนังครับ แอบสร้างความคาดหวังให้คนดูไว้แล้วว่า สักวันหนึ่งกัปตันอเมริกาน่าจะเป็นคนที่มีแววคู่ควรพอที่จะยกค้อนของทอได้ จนมันมาถึง Avengers Endgame ครับ ที่ Avengers สู้กับธานอสจนแทบจะสิ้นหวังแล้ว วินาทีนี้เองฮะที่กัปตันยกค้อนขึ้นมาช่วยทอเอาไว้ได้ มันคือการเติมเต็มคำสัญญาที่หนังเคยให้ไว้กับคนดูครับเพื่อนๆ คนดูมันเลยตื่นเต้นมันกรี๊ดลั่นโรงเลยไง ไอ้เทคนิคที่สร้างความอยากรู้อยากเห็นความคาดหวัง แล้วหยิบกลับมาขยี้ตอนหลังของหนังให้หนังมันทรงพลังมากขึ้นเนี่ยฮะเขามีชื่อเรียกครับ Pre-test ทดสอบก่อนฟัง ศัพท์ที่มีคำว่า fore มักมีความหมายว่าอะไร ข้อที่หนึ่งข้างหน้า ข้อที่สองข้างหลัง พบคำตอบได้ใน อี พี นี้นะครับ และเทคนิคที่เขาชอบใช้กันนี้ เขาเรียกว่า foreshadowing ก่อนอื่นนะ เรามาแตกศัพท์กันก่อนนะเพื่อนๆครับว่าถ้าเกิดได้ยินคำว่า fore ใน foreshadowing เนี่ย เพื่อนๆนึกถึงอะไร for for เป็นคำศัพท์ง่ายๆที่เราใช้กันในภาษาอังกฤษเลย for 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 before ไหมฮะทุกคนที่แปลว่าก่อน เมื่อ before แปลว่าก่อน for เลยให้ความหมายของคำว่าก่อนหน้านั่นเองครับ ส่วนคำว่า shadow คำว่า shadow แปลว่าอะไร ถูกต้องแปลว่าเงานั่นเองครับ foreshadowing เงาที่มาก่อน แล้วมันแปลว่าอีหยังอะ foreshadowing ครับ หมายถึงลางบอกเหตุฮะ ที่หนังใส่มาให้เพื่อบอกว่าช่วงท้ายเรื่อง หรือหลังจากเนี้ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ เหมือนเงาไงฮะ ที่มันพาดผ่านมาก่อนก่อนที่ตัวเจ้าของเงาจะเดินมาถึงครับ ซึ่งไอ้เทคนิคที่เรียกว่า foreshadowing ฮะมันจะช่วยสร้างความตื่นเต้นความลุ้น หรือทำให้คนดูรู้สึกว้าวมากขึ้น เวลาที่ตอนหลังของเรื่องอ่ะมันเอาปมเนี้ย ไปเฉลยหรือไปหยิบเชื่อมโยงกันในตอนท้ายของเรื่อง มันทำให้หนังครับดูเล่าเรื่องได้มีน้ำหนักมากขึ้น ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะหยิบใคร หรืออะไรก็ได้ใส่เข้ามาแบบไม่เคยเกริ่นนำมาให้คนดูก่อนเลย คนดูงงอีนี่เป็นใครอยู่ดีเดินเข้ามาอย่างเงี้ย พูดนิยามในเชิงทฤษฎีไปแล้วเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพ งั้นเราเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า จากหนังที่หลายคนน่าจะรู้จักกันครับ เราไปดูตัวอย่างของ foreshadowing กันหน่อย ใครเคยดูหนังผีเรื่องชัตเตอร์บ้าง เกิดทันกันไหมฮะ ผีมันไปอยู่ที่ไหนฮะ อยู่บนคอจ้า เปิดโลกการเฉลยผีมากจ้า ในยุคนั้นว่าผีอะไรวะไปนั่งอยู่บนคอ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าตลอดทั้งเรื่องเนี้ยหนังมันจะใส่เหมือนแบบเหยาะซ้อนมาตลอดทางอะว่าพระเอกจะต้องแบบปวดเมื่อยปวดคอตลอดทั้งเรื่องเลย แล้วค่อยมาเฉลยตอนท้ายแบบเอดอกพลิกความคาดหมายมาก ผีขี่คอจ้า เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะ ถ้าเกิดแบบว่าพระเอกเดินชิลมาทั้งเรื่องเลยจ้า บางทีแบบเข้าคลาสเล่นโยคะ เล่นแบบว่าพิลาทิสอย่างเงี้ย สบายดีมาตลอดเรื่องเลย แล้วอยู่ดีตอนหลังมาเฉลยว่าพี่อิมอชิตะอยู่บนคอเงี้ย มันจะไม่ปังเลย คนดูก็จะไม่รู้สึกขนลุกขนาดนี้ เพราะมันไม่ได้เชื่อมเรื่องหรือโยนเบาะแสทิ้งเอาไว้ให้ก่อนไง มันแบบ foreshadow มาตลอดเรื่องเลยว่ามันมี something เกี่ยวกับคอพระเอกมันเลยแบบพอตอนเฉลยเลยแบบ oh my gosh แบบนี้เป็นต้นอ่ะหนังเรื่องชัตเตอร์อาจจะเก่าเกินไปหลายคนบอกหนูเกิดไม่ทันเลยค่ะพี่ งั้นเรามาดูหนังแบบล่าสุดเร็วๆนี้เลยฮะ เรื่องหลานม่าครับ ถ้าเกิดใครไปดูหนังเรื่องหลานม่ามาแล้วนะ จะเห็นเลยว่าฉากแรกของหนังนะฮะ หนังเปิดมาที่ฮวงซุยครับ อาม่ามาที่นี่กับลูกหลานครับ เพื่อมาไหว้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยการแอบทิ้งแอบหยอดความต้องการของอาม่าตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่า อยากได้ฮวงซุยใหญ่ ๆ เพื่อให้ญาติมารวมตัวกัน แล้วเป็นไงฮะตอนหลังหนังกลับมาขยี้ตอนจบฮะบิลกินครับใช้เงินที่ได้มา ซื้อสุสานให้อาม่า เหมือนที่อาม่าเคยฝันไว้มาตลอดตั้งแต่ต้นเรื่อง พูดแล้วไม่ไหวเรื่องหลานม่านี่แมนร้องไห้แบบน้ำตาไหลเป็นสายเลือดแบบ <gasps> ร้องไห้จนหอบขึ้นอ่ะคนในโรงคงตกใจ พอมันมาขยี้ตอนจบเรื่องความอยากได้ฮวงซุยใหญ่แบบนี้ตอนท้ายใช่ไหมฮะ เนื้อเรื่องมันเลย come in full circle ครับ บรรจบกลับมาเป็นวงจร หนังมันเลย impact มากกว่าปกติครับทุกคน ส่วนตัวฮะแมนเชื่อมาก ๆ เลยว่าถ้าเกิดหนังไม่ได้เหยาะ foreshadowing ไว้ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องแบบนี้ พอมาเฉลยตอนท้ายเรื่องอะน้ำหนักของบทมันจะเบากว่านี้มากๆเลยฮะอ่ะขอยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะหนังที่ชื่อเรื่องว่า Fall ครับ แมนแนะนำมากชอบมากลุ้นเวอร์ทั้งทั้งที่พล็อตเรื่องมันไม่มีอะไรเลยเว้ยทุกคน คือในหนังเรื่องนี้มีตัวละคร สาม คนเป็นเพื่อนกันเป็นนักปีนเขาฮะและมี สอง คนเนี่ยที่เป็นแฟนกัน แล้วอีแฟนนางเอกเนี่ยเปิดเรื่องมาคือทำไมฮะตายเลยตายตอนระหว่างปีนเขาด้วยกันกับแฟน นางเอกก็เลยมีปมในชีวิตรู้สึกหลอนการปีนเขาไปเลยปิดตัวอยู่ในห้องทีนี้อีเพื่อนสนิทนะก็เลยชวนนางเอกคนนี้ไปปีนเสาสัญญาณที่สูงที่สุดในอเมริกาอารมณ์แบบอยากให้เพื่อนก้าวข้ามผ่านความกลัวปมชีวิตอะไรอย่างงี้ไงสรุปเป็นไงติดบนนั้นจ้า นางเอกบอกเออกูหายซึมเศร้าแล้วเอาไงให้กูรอดไปจากตรงนี้ก่อน ทีนี้ฮะมันจะมีฉากหนึ่งครับเพื่อนๆทุกคน ระหว่างที่เพื่อนสาวสองคนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปปีนเสาที่สูงที่สุดนั้นน่ะ มันจะเป็นฉากที่แบบหนังพยายามขยี้ฉากที่อีแร้งหรือ vulture นะฮะ กินศพกวางอยู่ครับ แล้วจะสังเกตว่ากล้องเนี่ยก็ถ่ายขยี้มากถ่ายเจาะสุดๆเลยจ้า คือดูรู้เลยว่ามันต้องมี something อะไรเกี่ยวกับอีแร้งตอนท้ายเรื่องแน่ๆ แล้วเพื่อนนางเอกก็พูดอีกครับว่า
Survival of the fittest, right? You'd do the same if you were starving out here.
เธอก็คงจะเลือกทำแบบเจ้าอีแร้งพวกเนี้ยถ้ากำลังจะอดตาย เพื่อนๆลองไปหาดูกันนะฮะว่าสุดท้ายประโยคเนี้ยมันถูกเอาไปขยี้ท้ายเรื่องแบบ foreshadowing ยังไงบ้าง แนะนำเลยฮะเรื่องนี้ชอบมาก เพื่อนๆจะเห็นนะว่า foreshadowing เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ใส่มาแล้วทำให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจ หรือคาดหวังอะไรบางอย่าง เป็นการทิ้งคำใบ้ไว้ให้คนดูตอนต้นเรื่องครับ แล้วหยิบเอากลับมาขยี้ตอนท้ายเรื่องทำให้หนังดูมีน้ำหนักมากขึ้น และวันนี้ทุกคนแมนจะเอาเพลงหนึ่งจากเรื่อง Wicked ที่เป็นละครเพลงที่แมนชอบมากนั่นคือเพลง The Wizard and I ครับหนึ่งเพลงที่สุดฮิตมากๆที่ขาดไม่ได้ในมิวสิคัลหรือแม้แต่การ์ตูนดิสนีย์ก็คือเพลงที่เรียกว่า I Want Song ครับ เพลงบอกความฝันตัวละคร ชื่อประเภทเพลงก็บอกอยู่แล้วทุกคนว่า I want ตัวอยากได้ เพลงประเภทนี้ฮะคือตัวละครเปิดเรื่องมามันจะมีปมมีความหวังมีความฝันว่าอยากทำอะไรบางอย่างใช่ไหมตัวละครก็จะร้องออกมาเป็นเพลงว่าฉันอยากทำนั่นทำนี่เหลือเกินชีวิตฉันมันน่าเบื่อ ก่อนที่หลังจากนี้ตัวละครจะได้ออกไปประจนภัยฮะได้ออกไปเรียนรู้เรื่องราวคลายปมคอนฟ lict ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนั่นเองอ่ะแบบทดสอบติ่งของดิสนีย์ถ้าพูดถึงเพลงการ์ตูนดิสนีย์ที่จัดเป็นประเภท I Want Song เพื่อนๆนึกถึงเพลงอะไรกันบ้างมัวนา If the wind in my sail on the sea stay behind me one day I know how far I go มัวนาเพลง How Far I Go ชีวิตฉันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ อยากออกไปท่องทะเลเจอโลกกว้างแล้วค่ะคุณ สอง เรื่อง Beauty and the Beast There must be more than the provincial life โลกนี้มันต้องมีอะไรมากกว่าชีวิตบ้านนอกแบบนี้สิ เอาอีเบล ชาวบ้านในหมู่บ้านมองจิกแล้วนะฮะ ว่าด่ากูบ้านนอก แอบกระซิบทุกคนว่าพอมาฟังเพลงนี้ตอนโตอ่ะ คือแบบเนื้อร้องขำมากอีนางเอกแสนดีเบลของเราเนี่ยเหยียดคนในหมู่บ้านมาก ไว้มีโอกาสจะมาวิเคราะห์กันนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะ ว่ามีคนอยากฟังหรือเปล่า เรื่องที่สาม Rapunzel When will my life begin ผมยาวนิดนึงฉันจะติดอยู่ในหอคอยนี้ทั้งวันชีวิตฉันจะเริ่มเมื่อไหร่คะเนี่ยคุณ When will my life begin I want อยากออกไปจากหอคอยแคบๆนี้แล้ว และเรื่องสุดท้าย The Little Mermaid ฮะ Someday I be part of your world เพื่อนๆ ใครที่เป็นแฟนคลับ Little Mermaid ฟังเพลงนี้แล้วรู้เลยไหมฮะว่า I Want Song Ariel อยากได้อะไร อยากได้ผัว อยากได้ผัว <laughs> เธอสะสมไว้บ้างไหม มีตั้ง ยี่สิบ แต่ใครสนเรื่องแค่นี้ I want more อยากได้ผู้ชายนั่นเองนะฮะ การ์ตูนเด็กความฝันของเด็กสาว เพื่อนๆ พอเห็นภาพเพลง I Want Song ในการ์ตูนดิสนีย์ไหมฮะ อันนี้เรามาดูของ Wicked กันบ้าง เพลง The Wizard and I ครับ ก็เป็นเพลง I Want Song เหมือนกัน ใครที่เป็นแฟน Wicked และเคยรู้จัก The Wizard of Oz นะฮะ บอกเลยว่าฟังเพลงนี้แล้วจะต้องขนลุกแน่นอน แถมสะเทือนใจมาก ไปดูสี่ท่อนที่เป็น foreshadowing และความสะเทือนใจในเพลง The Wizard and I กันครับ เอลฟาบาเป็นหญิงสาวตัวเขียวแปลกแยกจากสังคม เป็นที่รังเกียจของทุกคนที่ได้พบเห็นครับ จนวันหนึ่งฮะที่เธอได้เข้าเรียนที่มหาลัยชิสศาสตราจารย์สอนเวทมนต์บอกว่าพรสวรรค์ของเธอจะทำให้เธอได้มีโอกาสได้ทำงานกับพ่อมดออสผู้ยิ่งใหญ่ เอลฟาบาครับ ฝันเฟื่องถึงอนาคตข้างหน้าที่สดใสว่าตัวเองได้ทำงานร่วมกับพ่อมด จึงเป็นที่มาของการร้องเพลง The Wizard and I
When I meet the wizard, once I prove my worth.
เพลง The Wizard and I นะฮะ เราจะเห็นว่าถึงเอลฟาบาจะทำตัวเหมือนไม่แคร์ที่คนอื่นคอยมาบูลลี่ แต่เพลงนี้ครับทำให้เราเห็นปมในชีวิตของเอลฟาบาเลย เธอบอกว่าเธอรอมาทั้งชีวิตแล้วที่ได้พบกับไอดอลของเธอ พ่อมดออสนั่นเอง วันหนึ่งนะถ้าเธอพิสูจน์ตัวเองได้ว่าคู่ควรกับพ่อมดจริงๆ แล้วก็จะไม่มีใครในเมืองนี้คิดว่าฉันแปลกอีกต่อไป พ่อก็คงภูมิใจในตัวฉัน น้องก็คงไม่รู้สึกอับอายในตัวฉันเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เพลงนี้ฮะมันกระเทาะให้เราเห็นปมในใจของเอลฟาบาจริงๆครับ แค่มันเล่าผ่านความสดใสตามแบบฉบับ I Want Song และเพื่อนๆฟังท่อนนี้นะฮะ
Once I'm with the wizard, my whole life will change.
ถ้าฉันได้เจอกับพ่อมดชีวิตก็คงเปลี่ยนไปแน่นอน ซึ่งคนดูอย่างเราก็ได้รู้ว่าในอนาคตชีวิตนางจะเปลี่ยนจริงๆฮะ แต่เปลี่ยนแบบไหน เปลี่ยนแบบคนเกลียดทั้งเมืองจ้า ทุกอย่างดูเป็นความฝันสวยงามฮะ แต่มันมาสะเทือนใจตรงครึ่งหลังของเพลงนี้สิฮะเพื่อนๆ
Where someday there'll be a celebration throughout Oz. That's all to do with me.
จะต้องมีการเฉลิมฉลองไปทั่วออส และแน่นอนการเฉลิมฉลองนั้นต้องเกี่ยวกับฉัน เอลฟาบาเห็นภาพเลยครับว่าถ้าเกิดตัวเองได้ทำงานกับพ่อมดปั๊บเนี่ยก็จะมีแต่คนรักคนสรรเสริญ แต่มันเศร้าตรงนี้ฮะ เพราะในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ก่อนไปวิเคราะห์ต่อแมนอยากพาเพื่อนไปรู้จักคำศัพท์เทคนิคการเล่าเรื่องอีกอย่างหนึ่งครับ dramatic irony ขอเล่าแบบสรุปย่อแบบเร็วๆก่อนนะใน อี พี นี้นะครับคำว่า dramatic irony นะฮะมันหมายถึงการเล่าอะไรที่มันย้อนแย้ง พูดง่ายๆคือตัวละครในเรื่องไม่รู้แต่คนดูอย่างเราที่กำลังดูตัวละครอยู่รู้ พูดแล้วงงเนอะลองไปดูตัวอย่างฮะเวลาเพื่อนๆดูหนังฆาตกรรมสักเรื่องใช่ไหมเราซึ่งเป็นคนดูก็ใช่ไหมฮะเห็นว่าอีอีนี่ข ฆาตกรมันอยู่ข้างหลังมึงโว้ย แต่ตัวละครไม่เห็นจ้าทำไมฮะ ยืนคุยโทรศัพท์สบายใจเฉิบหรือไม่ก็นั่งทำครัวอยู่ ไอ้คนดูในโรงอย่างเราก็ทำไมฮะ หันไปดูสิว่ามันอยู่ข้างหลังโว้ย ลุ้นแทบตาย สุดท้ายโดนแทง หรืออย่างหนังเรื่องไททานิกฮะทุกคนก็ใช้เทคนิคนี้ครับ ตัวละครในเรื่องนี้ฮะเขา happy party กันบนเรือมีความรักมีความสุขเกิดขึ้น โดยที่ไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองเลยว่าเรือมันจะล่มนะฮะ แต่คนดูอย่างเราเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยวเรือมันต้องไปชนภูเขาน้ำแข็ง และไอ้พวกนี้ก็ต้องตายกันหมดครับ ไอ้เทคนิค dramatic irony ที่คนดูรู้แต่ตัวละครไม่รู้เนี่ยฮะ มันเลยยิ่งเพิ่มความดราม่าให้ไททานิกครับ ยิ่งเราเห็นแจ็คโรสเขารักกัน แต่เรารู้ในใจดีว่าแบบ เฮ้ย ตอนจบเขาจะต้องไม่สมหวังอะ่ะ มันเลยทำให้คนดูครับยิ่งอิน ยิ่งเศร้า ยิ่งลุ้นไปกับตัวละครสองคนนี้มากกว่าปกตินั่นเองครับ ไอ element แบบนี้แหละฮะที่เราเรียกว่า dramatic irony เพราะฉะนั้นครับ ในเพลงนี้ใช้ สอง เทคนิคร่วมกันนั่นคือ foreshadow บอกเหตุการณ์ในอนาคต แล้ว dramatic irony ที่มันย้อนแย้งสวนทางกับความคาดหวัง อย่างเช่นท่อนเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปฮะเอลฟาบ้าครับก็ฝันเลยว่าผู้คนจะต้องเฉลิมฉลองรักนาง มี celebration เฉลิมฉลองไปทั่วทั้งออสเลย ซึ่งมันมีการเฉลิมฉลองจริงๆครับทุกคน แต่มันไม่ใช่เฉลิมฉลองที่แบบรักและเชิดชูเอลฟาบ้าไง แต่เฉลิมฉลองดีใจที่เธอตายในฐานะนางแม่มดชั่วแห่งทิศประจิม
No one mourns the wicked.
The Wicked Witch of the West is dead.
I'd be so happy I could melt.
ดีใจที่ได้ทำงานกับพ่อมด ดีใจจนละลาย ซึ่งในอนาคตเอลฟาบ้านางก็จะละลายจริงๆครับเพื่อนๆ เพราะว่าตามนิยายในต้นฉบับฮะในอนาคต The Wicked Witch of the West ครับจะต้องตาย เพราะโดนโดโรธีสาดน้ำใส่จนละลายหายไปครับ เพราะฉะนั้นคนแต่งเพลงก็เลยหยิบ element เนี้ยจากในนิทานต้นฉบับ Wicked Witch of the West เอามาเล่าในเพลงนี้ด้วย
Held in such high esteem. When people see me, they will scream.
ใครๆก็ต้องเคารพและชื่นชมฉัน ทุกคนที่ได้เจอฉันต้องกรี๊ดใส่ ซึ่งเราทุกคนก็รู้ว่าในอนาคตคนจะมากรี๊ดเอลฟาบ้าจริงๆ แต่แบบกรี๊ดแบบฉันเป็นแฟนคลับเธอหรือเปล่ากรี๊ดคลั่งไคล้ขอลายเซ็น ไม่ใช่จ้า ทุกคนกรี๊ดชาวออสกรี๊ดฮะเพราะว่าหวาดกลัวนางแม่มดชั่ว แล้วทุกคนดูตอนนี้นะครับ พอท่อนนี้ปุ๊บหนังแอบเหยาะ foreshadowing มาให้เราอีกแล้วเอลฟาบ้าครับดูกระโดดได้สูงเหมือนเกือบจะบินได้ใช่ไหมเป็นการบอกเราไกลๆว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนางจะโผบินได้เต็มที่แน่นอน และเพื่อนๆเห็นอะไรในฉากนี้ไหมเอ่ย กระโดดปุ๊บ นกบินมาเลยค่ะ บินไปขอบฟ้ามีสายรุ้งกุ๊กกิ๊กลารารออยู่ด้วย สายรุ้ง rainbow แล้วนกสีอะไรมีใครสังเกตบ้างเพ่งดูสิ สีฟ้าครับ ฉากนี้แมนคิดว่าหนังอยากจะใส่ Easter egg ครับ พูดถึงหนัง The Wizard of Oz ต้นฉบับกับเพลงเพลงหนึ่ง เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักครับ เพลงนั้นร้องว่า
Somewhere over the rainbow.
Bluebirds fly.
แต่สำหรับแมนมันไม่ใช่แค่ Easter egg นะฮะสำหรับแมนมันรู้สึกว่ามันขยี้ให้หนังฉากเนี้ยยิ่งมีน้ำหนักยิ่งน่าขนลุกเข้าไปอีกครับ เพื่อนๆเห็นอะไรกันบ้าง ผีเสื้อเหลือง นกโผบิน แล้วก็สายรุ้งทั้ง สาม อย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงสิ่งเดียวกันเลย นั่นคือความหวังครับ สัญลักษณ์ผีเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะฮะถ้าเกิดใครเคยดูคลิปที่แมนวิเคราะห์เพลง Dos Oruguitas จากการ์ตูนเรื่อง Encanto เอาไว้แล้วแล้วก็แมนเคยเล่าไว้แล้วครับ ผีเสื้อเหลืองเนี่ยฮะมักเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง การเติบโตเป็นคนใหม่ จุดเริ่มต้นใหม่เหมือนที่เพลงนี้สื่อนั่นเองครับ นกเราทุกคนคงรู้ดีว่ามันคืออิสระที่โผบินสู่ฟ้า ที่วันหนึ่งเอลฟาบาก็จะ defying gravity แบบนี้บ้างนั่นเอง และสายรุ้งฮะก็เป็นสัญลักษณ์สุดคลาสสิกมาตั้งแต่ในไบเบิลแล้วครับ ตั้งแต่เรื่องราวของโนอาห์แล้วก็น้ำท่วมโลกนะครับ พระเจ้าเคยบอกไว้ว่าจะวางสายรุ้งไว้บนฟ้าครับ แทนคำสัญญาให้มนุษย์มีความหวังว่า พระองค์จะไม่ทำลายโลกโดยให้น้ำท่วมอีก และสายรุ้งฮะมันก็มักจะโผล่เวลาไหน เวลาที่ฝนฟ้ามรสุมผ่านไปใช่ไหมครับ เลยไม่แปลกที่สายรุ้งมักจะถูกนำเสนอถึงความหวังในชีวิตของคนเรา
Of Oz's favorite team.
เพราะฉะนั้นครับเอลฟาบ้าเห็นความหวังในชีวิตของเธอแล้วฮะ เธอกำลังจะโผล่ไปหาสายรุ้งตามนกไปแล้วครับ แต่เอลฟาบ้าครับถูกกั้นจากท้องฟ้าเบื้องหน้า โดยมีหน้าผากั้นเธอเอาไว้ เพราะโดดไปเป็นไงฮะ ตุยค่ะ ในเพลงนี้นะครับเอลฟาบ้ายังไม่ได้ปลดล็อก ยังไม่ได้โอบรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ยังคิดว่าตัวเธอยังต้องพิสูจน์ตัวเองให้สังคมยอมรับถึงจะมีค่าครับ วันหนึ่งเอลฟาบ้าจะรู้ตัวว่าตัวเองมีความสามารถได้มากแค่ไหน และบินสูงขึ้นฟ้าโดยไม่กลัวอะไรอีกต่อไป คนดูอย่างเรารู้ดีว่าเอลฟาบ้าไม่ใช่คนที่คนทั้งเมืองรักฮะ แต่สุดท้ายนางจะกลายเป็นแม่มดที่คนทั้งออสเกลียด โอ้ยทุกคนเพลงที่ควรจะเป็นเพลง I Want Song บอกเล่าความหวังอันยิ่งใหญ่ของเอลฟาบ้าทุกอย่างในอนาคตดูสดใสสวยงามไปหมดเลยฮะ แต่หารู้ไหมเลยว่าอนาคตที่กำลังจะมาถึงกลับสวนทางกับความฝันไปทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นฮะเนื้อร้องนี้ที่เป็นการผสมผสานเทคนิค shadowing ที่เป็นลางบอกอนาคตเข้ากับ dramatic irony ที่ตัวละครไม่รู้ชะตากรรมของตัวเอง มันทำให้คนดูอย่างเรายิ่งดูและสงสารตัวละครมากขึ้นครับ เธอช่างไม่รู้บ้างเลยว่าชีวิตมันจะจบลงแบบไหน เพราะงั้นครับ ถ้าเกิดใครไปดูมาแล้วกลับมาฟัง The Wizard and I อีกรอบหนึ่ง เราจะฟังด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปสุดขั้วเลยครับ คนแต่งเก่งจริงๆฮะกราบ และนี่ฮะคือเรื่องราวของคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามแบบฉบับ Eng Outside the Box แต่ก่อนจะจากกันวันนี้แมนอยากให้เพื่อนทุกคนทำ Exit Exam วัดความรู้ก่อนไป เทคนิค foreshadowing หมายถึงอะไร ข้อที่ หนึ่ง บอกใบ้อนาคต ข้อที่ สอง ย้อนอดีต ข้อที่ หนึ่ง บอกใบ้อนาคต ข้อที่ สอง เทคนิคเล่าเรื่องแบบ dramatic irony คืออะไร ข้อที่ หนึ่ง ตัวละครรู้มากกว่า ข้อที่ สอง ผู้ชมรู้มากกว่า ข้อที่ สอง ผู้ชมรู้มากกว่า และข้อสุดท้าย เพลงมิวสิคัลประเภท I Want Song มีลักษณะเป็นอย่างไร ข้อที่ หนึ่ง เพลงบอกความฝันความปรารถนาของตัวละคร ข้อที่ สอง เพลงบอกความเสียใจ ข้อที่ หนึ่ง เพลงบอกความฝันของตัวละคร ได้กันกี่คะแนน คอมเมนต์บอกกันไว้บ้างนะครับ